ทั้งหลายได้สาธุการ ทำบุญครั้งใหญ่โยม เรามาทำบุญวันนี้ เราทำบุญ 1 บาท เราทำบุญ 10 บาท เราทำบุญ 20 บาท แต่เราก็ได้มาทำบุญใหญ่โยม ทำบุญใหญ่นี่ใหญ่เพราะอะไรโยม อุโบสถหลังนี้สร้างมา 34 ปี กว่าจะมีวันนี้ กว่าจะถึงวันนี้ นี่หลายท่านก็หมดชีวิตไปแล้ว หลายท่านก็ได้ล่วงลับดับสังขาร ฉะนั้นเนี่ยในช่วงการประกอบพิธีฉลองโบสถ์ เขาจะทำบุญอุทิศ ทำบุญทักษิณานุปทานกิจอุทิศให้กับบรรพชนผู้ที่เป็นบูรพาจารย์ ที่เป็นผู้มีพระคุณได้
โยมก็
ร่วมสร้างโบสถ์ตั้งแต่ปี
2500 อ่านป้ายว่ากองอำนวยการเนี่ย เลี้ยวซ้ายนี่ผ่านตลอด ไม่ต้องรอสัญญาณไฟ เหมือนกับเข้ามาภายในวัดเนี่ย โยมเดินเข้ามาก็ด้านซ้ายก็จะมีกองอำนวยการคอยบริการต้อนรับสายทานบุญจากคุณญาติคุณโยม ก่อนที่จะไปเที่ยวชมมหรสพสมโภชในคืนนี้ หนังจอใหญ่นะ ก็แวะเวียนมาทำบุญมาทางวัดกันก่อนนะโยมนะ ก็อย่าเพิ่งไปไหนนะโยมนะ ใครที่ทำบุญทอดผ้าป่าแล้วอยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะโห่แล้วก็หมุนวงล้อนู่นนะโยม ให้ปัจจัยที่โยมได้ทำบุญโน่นและให้ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า อ๋อ มาทางนี้นะโยมเนอะ นี่โยมกำลังหลั่งไหลเข้ามา มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้ากันก่อนนะโยมนะ โมคะแน่แม่ โมแน่ มุนนองตบัดมี โมทอดผ้าป่าสัน นี่แม่ 10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 บาท ก็แล้วแต่ โอ้ย มานายเอ้ย มานาย แม่ทอดผ้าป่าเฮ้ย อยากมาทำบุญทอดผ้าป่ามาเนอะ โอ้ย ขออนุโมทนาโยมย่าโยมยาย โอ้ย บอกลูกบอกหลานว่าอยากมาทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้า ท่านว่างั้น มาโยมมา มาทางนี้ก่อนโยม ก่อนท่านใดที่บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้ว ก่อนที่จะนำแผ่นทองไปปิดลูกนิมิตทั้งเก้าลูก ทั้งโลกในโลกนอก ก็มาร่วมทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้าก่อนโยม
ให้กับพระสงฆ์แล้ว
แม่เห็นไอ้หนูไอ้นายไอ้นาง เห็นพ่อแม่พาลูกพาหลานมาทำบุญก็ชื่นอกชื่นใจนะ นี่แหละโยม เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องทำแบบอย่างในทางดีให้ลูกมันเห็น พาลูกพาหลานเข้าวัดให้ใกล้ชิดศาสนา มาร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้ากันก่อน หรือใครที่ยังไม่ได้ทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้า แต่ไปปิดทองแล้วก็ย้อนกลับมาคืนได้โยม มาทางนี้ก่อนนะโยมเด้อ อย่าเพิ่งถือดอกไม้ไปทางด้านหน้าอุโบสถ มาทำบุญทอดผ้าป่าลอยฟ้าก่อน ถือว่าเป็นการเบิกทางกันว่านั้น เบิกฟ้า เทวดาเปิดโลกนะ เปิดฟ้า เปิดโลก เปิดให้ทวยเทพในสากลโลกท่านได้รู้ได้เห็น ว่าวันนี้ญาติโยมได้พาลูกพาหลาน พาพี่พาน้อง พาพ่อพาแม่ พาเพื่อนฝูงมิตรสหายมาร่วมกันทำบุญ เปิดโลกเปิดฟ้า ให้ทวยเทพเทวดานั้นได้ทราบ ผู้ที่มีหูทิพย์ตาทิพย์ โยมอย่าเพิ่งไปไหนเนอะ ท่านใดที่ใส่ปัจจัยไปในที่ผ้าป่าลอยฟ้าแล้ว อยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวโห จะได้หมุนกงล้อ ให้ผ้าป่าเราโน่นแหละไปถึงยังสวรรค์ชั้นฟ้านั่นแหละ มาโยมมาเนี่ย รอได้โยม ช่วงนี้ชี้แนะนะ รอ รอมา ใจเย็นๆ
โยม
ใครที่ยังไม่ได้ทำบุญ
មកខាងនេះណាโยม មកខាងនេះ
ทำบุญด้วยกัน
បិទមាសរួច
จะได้บริวารมากนะโยมนะ
ស្ពាយគ្នារួចហើយក៏เจิมខាងនេះណាโยม เราขึ้นไปอุโบสถก่อน ถ้าใครมีดอกไม้ธูปเทียน ไปปิดทอง ไปปิดทองเดินประทักษิณทั้งหนึ่งรอบเสร็จแล้วได้ปิดทองที่ลูกนิมิตทั้งแปดทิศ พร้อมทั้งลูกนิมิตในอุโบสถ หลังจากนั้นก็ได้หันหน้ามา ได้ขยับตัวมาที่ด้านหน้าอุโบสถที่ลานที่โดม จะได้ประกอบพิธีเจิมให้ญาติให้โยม วันนี้มีเกจิอาจารย์ มีผู้รู้ ท่านเป็นนักปราชญ์ ท่านเป็นผู้มีวิชา ท่านได้มาเจิมให้ญาติให้โยม โอ้ แม่ค้าพ่อขายก็ได้มาด้วย ยังไงก็ขายงานนี้ก็ให้ได้ขายดีๆ มีกำไร ขายที่ไหนก็ให้ได้ปังๆ ได้รวยๆ ได้ดังๆ ปังๆ ในชีวิตของเรา ฉะนั้นทุกคนมีโทรศัพท์นะโยมนะ ทุกคนมีโทรศัพท์ ใช้โทรศัพท์